โอเคครับคุณผู้ชมวันนั้นขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักหน้าตาสวยหน้าตาหล่อกันทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy กันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมช่องของ Jamemy นะครับจะมาทำการรีวิวผลปีศาจผลใหม่ที่มีผลเดียวที่มันเอาเข้ามาในเกมนะซึ่งผลนี้มีชื่อว่าแลปเพิร์ดนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงออกสำเนียงถูกหรือเปล่าแต่ว่าผลนี้มีชื่อว่าผลเสือดาวนะครับทุกคนซึ่งผลเสือดาวพี่ไม่รู้ว่าราคาในเกมมันกี่บาทเดี๋ยวขอไปดูซิราคาในเกมมันกี่บาท มันดูได้ไหมอ่ะมันไม่รู้นะครับทุกคนว่าราคาในเกมกี่บาทน่าจะหลักล้านนะแต่ว่าผลนี้พี่ซื้อมาประมาณ 3,000 Robux นะครับทุกคนแล้วก็ไปทำการฟาร์มมัสจนในตอนนี้ mastery พี่ก็ 300 แล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะแบบว่ามาทำการรีวิวผลเสือดาวนี้กันนะครับทุกคนซึ่งก่อนจะไปทำการรีวิวนะครับก็ทำการกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับน้องๆจะได้แบบว่าเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับคุณผู้ชมงั้นเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาทำการรีวิวผลลีโอพาดเฮ้ยไม่ใช่สิแลมพาดสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนผลเสือดาวเดี๋ยวมาทำการรีวิวกันนะครับ
กำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มรีวิวไอ้เจ้าผลเสือดาวกันเลยนะครับทุกคนซึ่งสกิลผลเสือดาวนะครับก็จะมีทั้งหมด5สกิลกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิล Z กันเลยนะครับสกิล Z นะครับจะเป็นการต่อยต่อยต่อยนะครับสกิลนี้ต้องกดรัวๆนะครับคุณผู้ชมสกิล Z จะแบบว่าอย่างนี้เลย ปึ๊บปึ๊บกดรัวๆกดรัวๆจะเป็นการต่อยแล้วก็ดอกสุดท้ายจะเป็นการต่อยที่มีไฟมาด้วยนะครับรู้สึกว่าสกิลนี้คนโดนเนี่ยจะติด stun นะครับทุกคนเดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับสกิล Z ต่อยปึ๊บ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  อ่ะประมาณนี้นะครับดอกท้ายก็กระเด็นด้วยโอเคต่อไปเริ่มกันที่สกิล X สกิล X ก็จะเป็นการเหมือนเป็นการเตะแต่ว่าจะเป็นไม่เหมือนเป็นกังหันแล้วก็คนโดนเนี่ยจะแบบติดกังหันไปแล้วก็จะขึ้นฟ้าอย่างกับเมื่อกี้นะครับทุกคนอีกหนึ่งรอบประกันสกิล X ปึ๊บเตะไป โอเคจับประมาณนี้นะครับก็จะลอยขึ้นฟ้าไปแต่ก็ไม่โดนจับทุ่มนะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเบาๆก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเล่นเป็นสายดาบอยู่นะครับทุกคนสายผลก็เลยอาจจะแบบว่าดูเบาๆนะครับต่อไปก็สกิล C นะครับทุกคนสกิล C ก็จะเป็นกรานปึ๊บ เหมือนเป็นการจะพุ่งเข้าไปจับนะครับถ้าจับโดนจะเป็นการเหวี่ยงลงพื้น skill นี้ค่อนข้างจะแบบดูล่าดีนะดูแบบหน้าต่อ combo ดีอ่ะเดี๋ยวขอลองใหม่ละกันนะครับทุกคนมันไวมากเลยอ่ะเราไม่รู้ว่าระยะ skill มันไกลแค่ไหนนะครับถ้าอยู่ตรงนี้ถึงไหมตรงนี้ถึงไหม โอ้ยังถึงอยู่ทุกคนโอ้โห มันไกลจัง skill มันไกลนะครับก็ skill ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับทุกคนจะเป็นการจับศัตรูแล้วก็มาทำการทุ่มนะครับผมต่อไป skill F skill F จะเป็นการพุ่งนะครับเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนเป็นการเคลื่อนที่แบบชึบชึบชึบประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูร่างที่แบบว่าตอนแปลงร่างกันดีกว่ากันบ้างนะครับทุกคนพอเรากด skill V แปลงร่างขึ้นมานะครับไอ้เจ้าผลเสือดาวมันก็จะแบบนี้เลยโอ้โหทำไมหน้าพี่มันแบบก็หล่อเท่อยู่เหมือนกันนะครับนี่ผลเสือดาวก็ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะวิ่งเร็วนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นเผ่ามิง V3 นะครับซึ่งก็ในตอนนี้มันมีมิง V4 มานะครับทุกคนลองคิดดูซิว่าถ้ามิง V4 บวกกับไอ้เจ้าผลเสือดาวเนี่ยมันต้องแบบว่าเร็วขนาดนี้ทุกคนคือมันเร็วมากเลยนะครับเนี่ยวิ่งธรรมดามันก็แบบไวนะครับอ่ะกด skill ต่อยได้เหมือนกันให้ทุกคนมันต่อยได้อู้ต่อยธรรมดาเหมือนจะเป็นแบบเดี๋ยวลองใหม่กันทุกคนต่อยธรรมดานี่ต่อยธรรมดาได้เหมือนกันอู้ต่อยธรรมดา3ที่จะเป็นการระเบิดนะครับทุกคนเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปุ้มประมาณนี้เลยครับทุกคน
เออพี่ต่อยต่อยนี่มันโดนสตันด้วยนะ
stun ด้วยเหรออ่ะ stun
ใช่ใช่ใช่
stun ต่อยแล้วก็ติด stun ด้วยทุกคนแล้วก็กระเด็นออกไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill Z ของตอนแปลงร่างนะครับ skill Z ก็กด skill ปึ้ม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  จริงๆก็เหมือนเดิมตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างแต่อาจจะแบบว่าอาจจะนานขึ้นนิดหน่อยและอาจจะแรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าเล่นเป็นสายดาบเดี๋ยวเราไปดู skill X กันต่อเลยแล้วกันทุกคน skill X ก็ปึ๊บ จริงๆ skill มันเหมือนเดิมตอนที่ไม่ได้แปลงร่างเลยนะครับแต่ว่าตอนแปลงร่างมันน่าจะเพิ่มแค่ skill แบบต่อยธรรมดาเข้ามานะ อ่ะ skill X ก็เหมือนกับตอนที่ไม่แปลงร่างเลยนะครับส่วน skill C ก็เป็นการ ก็จับทุ่มเหมือนเดิมนะครับทุกคน skill C จับทุ่มเหมือนเดิม skill F ก็เป็นการ โอ้ skill F เป็นการเตะนะครับทุกคนจะเป็นการเตะถ้าไม่แปลงร่างจะเป็นการแบบ dash แต่ว่า skill นี้ถ้าโดนศัตรูจะเป็นการเตะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอลองที่ไม่แปลงร่างซิอยากจะรู้ว่าไม่แปลงร่างสามารถต่อยได้ไหมโอเคทุกคนไม่แปลงร่างเราไม่สามารถต่อยได้นะครับต้องแปลงร่างถึงจะต่อยได้แปลงร่างปุ๊บต่อยปั๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ต่อยอย่างนี้เลยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนแปลงร่างเนี่ยเราแบบสามารถแปลงร่างได้เรื่อยๆนะครับมันไม่มีแบบไอ้เจ้าหลอดบอกว่าตอนนี้แปลงได้ตอนนี้แปลงไม่ได้นะครับแปลงร่างก็บอกเลยว่าสามารถแปลงได้เรื่อยอยากแปลงไหนก็แปลงเลยนะครับนี่สู้ๆอยู่แปลงร่างปึ้มก็สามารถแปลงร่างได้เลยนะครับทุกคนเข้ามาต่อย skill ไม่มี skill หมดทำยังไงล่ะครับวิ่งเข้ามาต่อยวิ่งเข้ามายัด น่าจะเป็นผลที่แบบว่าโกงนะครับต่อ combo น่าจะมันบวกกับ skill น่าจะแรงนะครับในความคิดพี่อ่ะผลเสือดาวก็สกิลก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับในการรีวิวไอ้เจ้าผลเสือดาวนะครับน้องๆโดยส่วนตัวเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้คือความคิดของพี่นะครับพี่คิดว่ามันน่าจะโกงนะเพราะเนื่องจากว่า skill ต่อยธรรมดามันก็ดูโหดดูแรงแล้วก็ติด stun หลาย skill นะครับทุกคนซึ่งคิดว่าน่าจะแบบน่าจะมีเหลืองมีกรอบน่าจะโหดนะครับทุกคนยังไงก็อยากจะให้ทุกคนลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับว่าทุกคนคิดว่าผลนี้โหดหรือไม่โหดก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆสำหรับการรีวิวผลเสือดาวก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันคลิปใหม่นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บ